สวัสดีครับพวกช่อง Buabucha Hahay นะครับเราไปดูเกมกันต่อเลย ตอนนี้โจรสลัดอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวจะวิ่งอ้อมนะครับชอปเปอร์แอดนี่
今の力を試すにはうってつけだな。
มาละ ต้องเจอบาดเนื้อย่างก่อนเอา
バースコート。
บาบาย่างบิงโอ้โหเกือบตายหมด โอ้โห นี่ท้าฟันสามพันโลครับ มา
三刀流
ปิงดับรับวิชาสามดาบ เจอไปดาบสามพันเป็นไงล่ะ นี่ต้องเจอนี่ครับปัดมันกลยางยืด
ゴムゴムの
อัดรั่ว
ガトリング。
เรียบร้อย ยังไม่ตายอีก โอ้โห
あんたたちなんか任せて。いや。
นี่ไงล่ะ ฮะ หนีไปคนหนึ่ง หนีไปคนหนึ่งนะครับ น่าสมเพชจริง
あつさ。
โจรทะเลทรายครับ
よし。
บ้าเบียแล้ว นี่กระดูกวัวยักษ์ใช่ไหมเนี่ย สุดยอดตัวใหญ่ขนาดนี้ทำสเต็กได้กี่ชิ้นเนี่ย คิดถึงเรื่องกินจริงๆ โอ้โห กระดูกวัวยักษ์นะครับ จัดเลย
レディーには指一本触れさせねえ。
เอาให้ทีเดียวเลยนะครับ เอาให้น็อก บอช็อต ไปละหนึ่ง โอ้โห เสียเลือดเลยนะครับ
天候の変化にご注意ください。
ต้องเจอนี้ กระแสไฟฟ้าช็อตนะครับ
サンダーボルト。
Thunderbolt นี่
次はドイツだ。
อัดไปเรียบร้อย หนีแล้ว โอ้โห
こら、待て。
เดี๋ยวเซ่ทิ้งเงินไปด้วยสิฮะ
ゾロ、
ให้หนีทิ้งเงินไว้ด้วยเดี๋ยวเซ่
次も。
นี่
危険な天候にご注意ください。
ได้เปรียบไหมครับ อีกทีน่ะ เอาอีกทีเดียวตายเลย บอช็อต นี่
行くぞ。
หมัดปืนกลยางยืด
ゴムゴムの
ไปเลย
ガトリング。
อย่าไม่ตายนะครับเหลืออีกสองตัว เอ้าลุงเป็นอัมพาต คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันใช้ยาเป็นอัมพาตกับเรา
悪いが
เหลวมาก
加減するつもりはねえ。
จบเชิญนี่ ดาบมังกรสลาตัน นี่ โอ้โห
箱。
ลายมากนะครับ เจ็ดพันนะครับมีคิวไหม ไม่มีนะครับโอ้ไปได้อีกเหรอ ไปเลย อุ้ยข้างใน ไปยังไงอ่ะ ถ้าแฟรงกี้อยู่ก็น่าจะสร้างสะพานได้นะครับ แฟรงกี้ดันไม่อยู่อะสิ ไม่ได้
おっとっと。
ไม่เราไปเลยนะฮะ
おっとっと。
ไปด้านหนึ่งนะครับ ไม่มี ไปไม่ได้อ้าว เป็นชอปเปอร์นะครับ ชอปเปอร์ไปเลย นี่หนูชอปเปอร์วิ่งเร็ว ตัวนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หลบก่อนนะครับ สัญลักษณ์นะฮะ คุยกับคนขายของ ลูกแก้วกลนะฮะ โอเค เหมือนด่านนี้ก็คงต้องใช้ อูซบแน่เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ใช้ต้องอุซบมา มาอุซบมาช่วยหน่อย เอาอุซบมาคุย
やってやるぜ。
เราทำได้แล้วนี่บอลปอเปี๊ยะ เข้าไปเลย แต่ยังไม่เคยใช้นะครับ ต้องลองใช้ดู โอ้
黒カット。
เก็บของก่อนนะฮะ ดอกไม้กรด โอ้
おい、そこの人たち。
เฮ้ยคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ จะเข้าไปที่หุบเขานี่เหรอ
この峡谷に俺ならこの鳥が必要だよ。
งั้นก็ต้องใช้นกนี่นะ
鳥？
ใช้นกเหรอ เอ๋
このピンクの鳥はナビバードって言ってな、この先の迷いの峡谷では
นกสีชมพูนี่เรียกว่านกนำทางไงล่ะ หุบเขาพลัดหลงข้างหน้าเนี่ย ถ้าใช้นกนี้ช่วยนำทาง
谷を抜ける正しい道順を示してくれる
ก็จะข้ามภูเขาได้ง่ายมากขึ้นนะ
便利。
へえ、それは便利ね。
เอ๋สะดวกดีแฮะขอบคุณขอรับไว้นะ
なんでだよ、もらっていくなよ。
ทำไมล่ะอย่ารับไว้นะ
おいおい、ずうずうしい嬢ちゃんだな。
เอ๋ แม่สาวนี่หน้าไม่อายเลย
こいつはやれねえよ。
ฉันไม่ได้ใช้เจ้านกสักหน่อยนะ ฮ่าฮ่า
だが菜の花の町なら
แต่ที่เมืองนาโนฮานะน่ะก็น่าจะหานกแบบนี้ได้นะลองไปดูสิ
同じ鳥が見つかると思うぜ。
ฮะ กลับไปก็ได้นะครับ ไปเอานกก่อน กลับไปเอานก นี่ไง มีอะไรอาจจะพลัดหลงได้นะครับ อ่ะนกนำทาง ดีเลย ให้ช่วยก็ได้ แควกแควก ดี
チョッパー。
ว่าไงชอปเปอร์ จะจะช่วยพวกเราไหม
うーん。
คือว่าเจ้านี่บอกว่าหิวจนไม่มีแรงน่ะ ใจตรงกันเลยแฮะเจ้านก
飯。
ฉันก็หิวตลอดเวลาเหมือนกัน
おかしいだろ。
มันนั่นชื่อเหรอ ตั้งกันง่ายๆนี่นะ
まあなあ。
เจ้านี่บอกว่าถ้าอยากให้ช่วยแล้วก็เอาถั่วทะเลทรายมาอุ้ยเรามีเรามี
待て待て。
พูดมาได้ก็ไปหาเอาเองสิ โอ้โหงกอะ
ほんとか？
ถั่วทะเลทรายเหรอ อร่อยหรือเปล่า ว้า
わかった。
รับประกันเลย เจ้านี่ว่างั้นนะ อร่อยมากนะครับ ถ้ายิงใส่พืชนะตาเหมือนรังนกแล้วก็ที่เกาะอยู่บนกำแพง เหนือฮาโนนะมันจะร่วงลงมา เจ้านี่ว่างั้น โอ้เรายิงประจำเลยนะครับ
なんだ？
อ๋อ สูงแค่นั้นนะฉันยิงตกมาได้แน่นอน
よし。
ดีละ งั้นไปกินกันเลย อ้าวเฮ้ย
え、そうなのか？
จะไปกินเหรอ
ルフィ。
เอ๊ะ แล้วก็ลูฟี่ รวมๆขวดเลใส่สิบชิ้น ได้นกนำทางนะครับ โอเค เราน่าจะได้แล้วนะ เราน่าจะมีถั่วทะเลทรายกี่ชิ้นละ โอ้โอ ไอเทมนะฮะ ถั่วทะเลทรายยี่สิบเก้าชิ้นโอเค คุยเลย เอาถั่วทะเลทรายมาแล้วอ่า เอาเลยนะครับ
ありゃ、実がねえ。
あ、ルフィ。
เอ๋ ลูฟี่ขโมยกินหมดเลย
ちょっと量は少ないけどなかなかうまいぞ。
ถึงประมาณจะน้อยไปหน่อยแต่ก็อร่อยใช้ได้เลยนะเจ้านี่อ้าว
ほとんど食っちまったって
มันน่าโมโหนั่นตายกินเกือบหมดเลยเหรอเนี่ย
怒ってるぞ。
ほとんどってそんなに食ってねえよ。
เกือบหมดอะไรกันไม่ได้กินขนาดนั้นสักหน่อย
一つか二つは残ってたはず。
น่าจะเหลือสักชิ้นสองชิ้นแล้วนะ
それをほとんどって言うんだ。
มันบอกว่านั่นแหละที่เรียกว่าเกือบหมด
お前らがいると
เพราะมีพวกนายถูทะเลทรายกระโดดกินจนหมด
デザートナッツを全部食わ案内するからここから出ていけ。
จะนำทางให้เอง ออกไปจากที่นี่ซะว่างั้น
ごめんね。
ขอโทษนะ ได้นกนำทางเลยนะครับ โอ้ลูฟี่ขโมยกินหมดเลย ฉันจะบินไปพวกนายมุ่งหน้าไปที่หุบเขาก่อนเลยโอเคงั้นเราไปเลยก่อนเลยนะครับ
いやー、
ถั่วอร่อยเกินคาดอืมลู
意外とうまかったな、ナッツ。
あなた、
ฟี่เนี่ย
鳥の食べ物まで食べるのね。
นายกินกระทั่งอาหารนกเลยเหรอเนี่ย
よし、迷いの峡谷に行くぞ。
ไปหุบเขาพัดหลงนะครับ
あの鳥がいてくれる保証はねえけどな。
そ、そうね。
รีบไปกันนะครับ เร็วเข้า วิ่งสี่คูณร้อยเมตรครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อนอ้ายเกือบแล้ว
じゃやってやるか。見ろよみんな。
เอาแล้วนะครับ
ナミさん、これが終わったらスイーツをつ
อัดอันนี้ก่อน ย่า
おーしょっと。
วอชช็อต นี่
よし、行くぞ。
บาสุก้ายางยืด
ゴムゴムのバズーカ。
พี่เดไม่นานละ พี่ไม่เอาอุโซ โอ้โหซอโดนจะตีเลยนะครับ
あんたたち、
นามิครับ
お金持ってるの？
มา กระแสฟ้าฟาด
サンダーボルト。
ทันเดอร์โบร นี่ เฮ้ยโอ้โหลดหนึ่งครับ
次はないわよ。
กระสุนเพลิงก็มี กระสุนควัน อุซปอนนะฮะ เดี๋ยวนะ กระสุนดินปืนก็พอครับ
必殺
นั่นแหละ แต่ยังใช้อุซปจริงด้วยนะฮะ
ああ。
技のキレが戻ってきたか。
ยี่สิบแล้ว
ナビバード、ちゃんと来てると思う？おう、大丈夫だぞ。多分。
รีบไปเลยนะครับ
おーい、どこだ鳥。
やべえ、
อยู่ไหนเจ้านกอะไร
だんだん不安になってきた。
เอ๋
もう少し先まで行きゃはっきりするだろう。
この先。
ถามว่าทำไมนกนำทางจึงจำเป็นน่ะเหรอ เพราะที่ความพัดหลงมีเพชรอะไรเนี่ย มีกระบองเพชรเมชขาวชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีที่ทำให้เห็นภาพหลอนนะครับ อืม เซฟก่อน เอาชัวร์นะครับ ลุยต่อ เอ๋ อย่าเป็นลูฟี่นะครับ
よし。
ลูฟี่น่าจะโดดได้ นั่นแหละ หืม ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวก่อน ไม่ถึง ของโซโลนะครับ นี่เป็นดาบสามพันโลก ไปเลย ฮะ ผมขับพัดหลงเลยนะฮะ มาละ นกพาละ นกบินไปทางไหน หืม ไปจากนู้นใช่ไหม ขวามือนะครับ ได้
ナビバードが道を示してくれてるぞ。
นกช่วยนำทางชี้เราด้วยนะ
助かるわ。ありがとう。
そ、そうだな。ありが
เอาละครับขอบคุณนะ
とう、鳥。
これでこの峡谷を抜けられそうね。
ถ้าเราไม่เชื่อนกจะเป็นไงเนี่ย แต่ว่าน้ำแห้งเลยนะครับ รถรางด้วย ไปก่อน ชื่อเจ้านกนะครับ โอ้โห นั่น โจมตีครับ เอาเลย
いっちゃやってやるか。
นี่เพิ่ม critical นะครับ
レディーが待ってるっていうのに。
มาเนื้อย่าง
バースコート。
เรียบร้อย
天候の変化にご注意ください。
เอาให้หมด
サンダーボルト。
โอ้โหโจมตีอุซบนะฮะ
俺が相手だ。ゴムゴムのピストル。狙いは外さねえ。必殺。
มา ไปเลย โอ้โห ยังไม่ตายเลยเนี่ย อีกที นี่ สองทีแล้วนะครับ
砂漠。
ああ。
นี่ ได้รับโบนัสแล้วนะครับ เฮ้ย เอ็มอีกตัวหนึ่ง
女だと思って舐めてると痛い目見るわよ。
โอ้โห
ゴムゴムの
มันเป็นคนยางยืดครับ
ガトリング。
อื้อหือ
ナミさん、これがムートンショット。
หมูตอนช็อต นี่ไปแล้ว
うお、俺を狙ってるのか。
必殺。
นั่นแหละกระสุนที่ระเบิด เฮ้ย มันแยกร่างเพื่อนอีก โอ้โห รถหนึ่งอีกครับไม่เป็นไร โอสติไปอุซบ
天候の科学、とくとご覧あ
ขโมยก่อนครับ
れ。どれどれ。
ไหนๆก็มาแล้ว นี่เนี่ยขโมยซะเลย ได้อะไร
いっただき。
ขอรับไปแล้วนะ ขโมยเงินมาสามร้อยสิบห้าเบลลี่
邪魔だ。邪魔だ。
มัดเดียว ผมถบไปเลี้ยง โอ้โห
もう少し休ませてくれても
俺に任せろ。
แต่รถหนึ่งเองนะไม่เป็นไร
よかったの。
นั่นแหละเรียบร้อย
マナーがなってねえな。さ
うおー、よっしゃ
นี่เหลือยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่มา
ー。しっしっし、
เอ้า
暴れるぞ。
ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย
レディーが待ってるっていうのに、まったくやな奴らだぜ。ムートン
โอ้โห หมุนซ้อนช็อตเอาไปตัวดึงก่อนนะครับ อยู่ของซันจิมาเลย ฮะ เฮ้ยมันเล่นคิ้ว
粋なことするじゃねえか。
行くぞ。
มาละเหมือนเป็นคนจะยืดนะครับ
ゴムゴムのガトリン
อัดตัว เรียบร้อย
グ。うおー。
やったー。
หมดแล้วนะครับเอ๋ เดี๋ยวก่อนนะ ไปทางไหนต่อ มาตรงนี้ บอกทางมาทางนี้นะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยว ทางนี้เหรอ ต้องไปทางนี้สินะ
あ、
เจอละ
石像の上、
รูปปั้นหินนั่น
鳥がいるわ。
นกไปทางไหน ไปทางนู้นนะครับ เรามาถูกทางแล้วนะ เมื่อกี้นกไปทางนี้เนาะ อือหือ
綺麗。
あ
สวยจังนะครับ
あ、なんか言ったか？
なんでもない。
ตรงไปนะ ตรงไป อือหือ ภาพลวงตาเต็มเลยนะครับ
よし、どんどん行くぞ。
เอาละ
やっぱり綺麗。
ไปที่ไหนทางนู้นนะ โอเค โอ้ มีศัตรูด้วยนะครับ เติมพลังก่อนเดี๋ยว มา วิ่งเข้ามาสิ สู้นะครับมา
さっさと片付けるわよ。
เก็บพลังหน่อย
レディーが待ってるっていうのに。
วอลช็อตที่ตายไปหนึ่งนะครับ
ボーショット。
ช็อตนั่นแหละ
覚悟しろよ。
เฮ้ยไม่ใช่ถูกอัมพาต พลาดนะครับ
うお、俺を狙ってるのか。
อย่างต้องเจอนี่นะครับอุซปปอมนะครับ ผมแค่คนเดียวใช่นะ นี่อุซุปหนังยาง คนเดียวเหมือนกัน กระสุนควันนะครับ ไปเลย
必殺煙星。
นี่ไงล่ะ หลุดปังนะครับ
効かねえな。
มาเลย
ゴムゴムの
มาเป็นคนจะยืด
ガトリング。
โอ้โหยังไม่ตายอีก
行くわよ。
กระโดดมาฟาดนะฮะนี่ไงล่ะโอ้โหอาทิตย์กระเด็น โอ้โหชนะเลย
かわいい。
力を取り戻せた。
ไปทางนู้นนะครับ ไป
リムは鳥が好きなのね。
ชอบนกไหมล่ะ อู้
そ、そんなことは。
นี่มันอะไรอ่ะ
その割には鳥を見て嬉しそうだな。
นกไปทางไหน
嬉しそうにしてない。
ไปทางนู้นนะครับ คริสตัลนี่มัน หืม มีคนนั่นด้วยนะครับ อ๋อหิว หิวอีกแล้ว อ่ะให้ไปเลยนะครับ นอนหิวอยู่อ้าว ไม่ลุก ตรงนู้นนะครับไป ต้องให้นกคอยนำทางครับไม่งั้นเสร็จ ข้ามทะเลทรายรอบนอกนาโนฮานะแล้วนะครับ
それにしても分かりづれえ場所だな。
โอ้โห
こりゃナビバードがいなけりゃ。
หลบก่อนจัดการนี่ครับ
へへ、嘘をつくまでもねえ。行くぞ。
อ่า เจอนี่นะครับ
ゴムゴムの
หลบไปก่อน อย่างยืด
ガトリング。
โอ้โหนี่สามตัวเลยนั่นน่ะ เฮ้ยชิคิวระเบิด แสบโอ้โหลดสามไม่เป็นไรเลย
ウソップ様の出番で。
อูซบ นะครับ อูซบน้ำยางอูซุปค้อน นี่กระสุนเพลิง
必殺
เอาไปเลย
ナミさん、これが終わっ
นี่นะครับลุย
ボー
วอชช็อต โดซันจิออกเลยครับอย่างนี้
覚悟しなさい。
จมที่หมู่ได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ไหวใส่คนเทมโปนะฮะ
行くわよ。
เก็บพลังไว้ก่อน
サイクロンテンポ。
โจมตีนะครับโอ้โหร้อยสี่สามเนี่ย ฮะซูใหม่ปรากฏตัว
ちょっ
เดี๋ยวก่อนนะ
任せな。俺が仕留めてやる。
หมูตอนช็อตนะครับ
ムートンショット。
นี่
よし、行くぞ。
บาสุก้ายางยืดนะครับเอากระเด็นไปรวมกันไป
ゴムゴムのバズーカ。しし。
ฮะ โอ้โห อัดเรานะครับ เอาไปเลย ตายนี่
俺様に任ど真ん中だ。
ไปเลยโอ้โหสองร้อย
やるか。
มาเอาข้างบนพอบัตรบุญยางยืดนะครับ
ゴムゴムのピスト
นั่นนะ
ル。もっと強い。
เรียบร้อย
それにしても分かりづれえ場所だな。
เส้นทางนี้น่าทึ่งชะมัดเลยนะครับ
こりゃナビバードがいなけりゃ確実に迷ってたぜ。
ถ้าไม่มีนกนำทางคงหลงทางแน่นะครับเขาบอก
ししし、そうだな。
でもナッツは食べちゃったくせに。
เดี๋ยวนะไปทางไหนต่อ มีโจรด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อน ไปทางไหน ทางนู้นนะครับ รูปปั้นหินทะเลทราย ปกติแถวนี้มีปูใจดีอยู่นะแต่วันนี้ไม่เห็นเลยแฮะก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าจู่ๆอูฐก็หายไปหรือเจ้านั่นก็เออพอคิดแบบนี้แล้วเป็นห่วงนิดนึงแฮะ นี่คืออะไรครับ ทักษะการฟันไม่พออ๋อ ต้องใช้ทักษะการฟันงั้นเหรอ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
行くぞ。
ทักษะการฟันไม่เพียงพอ เปิดไม่ได้นะครับ
お、そろそろ出口なんじゃねえか。
ใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับเซฟก่อน นาชีวีบอสอยู่ตรงนั้นแน่นอน ต้องเปลี่ยนตัวนี่นะครับเดี๋ยวก่อน กินยาก่อนนะครับ โอ้โหเหลือพลังแค่สาม หมดแล้วอ่ะ ดูมีไอเทมอะไรอีก เดี๋ยวนะแค่สิบ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ เซฟละก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคาดว่าบอสอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบอสจะเป็นยังไงในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ